สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันวันนี้กับเมนูผัดมักกะโรนีนะคะ เป็นสูตรของบ้านเราเองค่ะ แต่จะเป็นแบบไหนนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะคะ เรามาเริ่มที่การต้มมักกะโรนีก่อนเลยค่ะ ในน้ำนี้ก็จะมีเกลือแล้วก็น้ำมันพืชนะคะ พอน้ำเดือดดีแล้วเราจะใส่มักกะโรนีลงไปเลยค่ะ วันนี้เราเลือกเป็นแบบข้องอนะคะ จะได้ตักกินง่ายๆค่ะ เราจะปล่อยให้เขาสุกแล้วก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีสำหรับการต้มมักกะโรนีแบบนี้นะคะ เราจะรอให้เขาสุกดีแล้วเสร็จแล้วเราจะตักขึ้นแล้วก็เอามาใส่ในน้ำธรรมดานะคะ ในอุณหภูมิปกติเลยค่ะ ให้เขาคลายตัวลงเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะตักขึ้นค่ะ ใส่ในน้ำธรรมดาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไป กรองเทน้ำทิ้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนน้ำที่ต้มมักกะโรนีมักกะโรนีนี่ เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้สักประมาณถ้วยหนึ่งนะคะ มักกะโรนีที่ได้เนี่ย เราก็จะเอามาเคลือบน้ำมันกระเทียมเจียวที่เราทำไว้ค่ะ จะได้ไม่ติด เพราะว่าเเราจะผัดแค่บางส่วน ส่วนที่เหลือเราก็จะใส่กล่องแพ็คเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะ แล้วนี่ก็เป็นส่วนผสมที่เพิ่มเติมมานะคะ ก็จะมีไส้กรอกแล้วก็หอมหอมแดง แครอท มะเขือเทศค่ะ เราจะผัดทุกอย่างให้เข้ากันในกระเทียมนะคะ กระเทียมเจียว ใครอยากจะใส่เป็นเนยก็ได้แทนน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำที่เราต้มมักกะโรนีนั้น มันจะมีลักษณะของแป้งปนอยู่ด้วยนะคะ ก็จะเอามาใส่แล้วก็จะปรุงรสค่ะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือนิดนึง แล้วก็ซอสปรุงรส แล้วก็จะใส่ซอสมะเขือเทศ ที่สุดแล้วก็คือใส่นมสด อันนี้เป็นนมสดรสจืดนะคะ พอใส่ทุกอย่างครบแล้วเนี่ย ซอสของเราก็จะมีความเข้มข้นนัวๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ความเข้มข้นยังไม่พอค่ะ เราจะใส่ไข่ลงไปด้วย ใส่ลงไปเลยทั้งไข่ขาวไข่แดงนะคะ แล้วก็จะยีๆให้เข้ากันค่ะ ให้เขาแตก มีความเข้มข้นอยู่ในน้ำซอสตัวนี้เลยนะคะ ชิมดูให้รสชาติถูกใจ เสร็จแล้วเราก็จะเอามักกะโรนีที่เราต้มเสร็จแล้วเนี่ย เอามาใส่ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผัดไปให้ตัวมักกะโรนีเนี่ย อิ่มซอสเลยนะคะ แล้วก็ลองชิมดูค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ถูกใจหรือไม่ถูกใจเนี่ย เราชิมเองแล้วเราก็ปรุงเพิ่มเองได้ค่ะ อย่าลืมใส่พริกไทยไปด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วเราจะใส่ผงชีสค่ะ เลือกผงชีสรสชาติที่เราชอบ ใส่ลงไปได้เลย รับรองว่าเด็กๆจะชอบมากค่ะ แล้วก็ยังได้สีสันที่สวยงามอีกด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มักกะโรนีผัดไข่ใส่นมสดของเราในวันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามแล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ หวังว่าจะถูกใจนะคะ เป็นอีกสูตรหนึ่งที่เราทำกินเป็นประจำค่ะ เราคิดว่ามันอร่อย แล้วก็อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆในชีวิตเข้ามานะคะ วันนี้ช่องวนิสาสไตล์ขอบคุณมากๆ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะทุกคน ผัดมักกะผัดมักกะโรนีของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ รีบมากหิวมากเลย แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย อ้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ